คุณยังอยู่กับเสรีดราม่าในเบรกที่ สอง นะครับกับย้ำเรื่อง เอส เอ็ม เอส หน่อยครับ สี่หกสี่สองสองศูนย์ศูนย์ นะครับ ส่งกันเข้ามาได้ฟังได้เห็นประเด็นดราม่าวันนี้ไปแล้วอยากแสดงความคิดเห็นก็ส่งเข้ามาเลยอ่ะเรามาดูสักสักข้อหนึ่งครับ อาจารย์เขาบอกว่า Miss International Queen จะมีสักปีไหมทำไม ยุ่งอะไรกับอาจารย์ชั้นไหนพูดสักปีนะไหมทำไมครับ เลื่อนสี ที่จะได้นางงามผิวสีเป็น Miss International Queen บ้าง
มีทางเป็นไปได้ทำไมจะเป็นไปไม่ได้ปีนี้ยังขึ้นมารองอันดับหนึ่งแล้ว
เนาะ ใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวนี้เอาจริงนางงามเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Miss Queen หรือนางงามปกติ
นางงามญี่ปุ่นก็เป็นคนผิวดำนะ
ใช่เดี๋ยวนี้เขานี่กันจะตาย
ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ
มันอยู่ที่ความเหมาะสมเนาะ
เพียงแต่ว่าที่เขาได้รองอันดับหนึ่งนั้นเพราะเขาตัวโตไปนิดนึง
อ๋อคือสรีระแหละที่เป็นปัญหา
ใช่
ไม่ได้
คือส่วนใหญ่แล้วถ้าไม่ใช่คนเอเชีย
ครับ
จะมีปัญหาทั้งนั้นสรีระ
ใช่เพราะตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยนะอาจารย์
เพราะโครงสร้างเขาใหญ่
จริง
มันทำให้ดูไม่อ่อนแอน
ก็จำไม่เดี๋ยวก็ไม่แน่ใจว่าเวเนหรือหรือฝรั่งเศสที่ตัวใหญ่มากแบบตัวใหญ่ไปเลยอืมแบบ
อ๋อจะเป็นตุรกีค่ะตัวใหญ่มาก
สรี ใช่สรีระเนาะ
ใช่
พวกเราเนี่ยแหละที่ตัวเล็กก็เลยดูไอ้นี่หน่อย
คนเอเชียมีโอกาสชนะเพราะว่าดูเป็นผู้หญิงมากกว่าเนื่องจากว่าเอวบางร่างน้อย
มากกว่าใช่ เนาะ
ค่ะ
อาจารย์บอกไม่ได้มีกฎว่าจะต้องเป็นไม่ผิวสีไม่อะไรความเหมาะสมขอให้สวยเหมือนผู้หญิงเถอะอ่ะมีข้อความหนึ่งไหนเชิญครับ เขาบอกว่า Miss Queen Miss Inter Queen เนี่ยครับปีนี้จัดได้ดีมากภาพรวมโอเคมากๆอาจารย์
ก็เรายังนั่งนั่งภูมิใจเลยการประกวดหญิงแท้เนี่ย ไม่มีรายการบนเวทีที่สนุกสนานเหมือนเรา
ครับ
เพราะว่าเวลาเรามีทิฟฟานี่โชว์มาสลับเนี่ยมันน่าดูค่ะ
น่าดูแล้วกรรมการเองก็สบายใจได้มีเวลารวบรวมคะนงคะแนน
ถูกต้องค่ะ
เอ่อตัวนางงามก็มีเวลาที่เยอะๆที่จะเปลี่ยนชุดได้ เรียบร้อยอ่ะก็เอาใจช่วยอาจารย์นะครับงานประกวดเพิ่งจบไปมาที่นี่ของเราดีกว่าอาจารย์เมื่อกี้ดูแล้วล่ะอันแรกเลยตอนนี้เป็นที่ที่ประชาชนชาวไทยจะไปกันนั่นก็คือเอ่อที่อุทยานนี่ครับที่หัวหินเขาบอกว่าเป็น
ค่ะ
Facebook ของคุณสราวุธเนียมลอยนะครับถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยเพราะเป็นภาษาอังกฤษเขาบอกว่ามีการแชร์ภาพ พลเมืองในหัวหินเป็นภาพนักท่องเที่ยวยืนถ่ายรูปอยู่นี่เลยครับข้างหลังป้ายเนี่ยเขาเขียนเลยว่ากรุณาอย่าขึ้นบนสนามหญ้าภาพก็จะมีคนขึ้นไปถ่ายรูปเนี่ยมีทั้งวันซึ่งก็คาดว่ามุมนี้แหละน่าจะเป็นมุมที่เก็บภาพได้กว้างและครบทุกพระองค์แต่ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันใหญ่โตโดยส่วนใหญ่ก็บอกว่า คนไทยเนี่ยไร้ระเบียบ บางคนพูดประชดว่าอ่านหนังสือไม่ออกเหรอ บางคนบอกว่าอะไรที่มันผิดกฎผิดระเบียบคนไทยถนัดนัก น่าจะมีกล้องวงจรปิดติดหรือไม่ก็ปรับหน่อยเออบางคนก็บอกว่าอาจจะเข้ามาในมุมที่มองไม่เห็นอาจารย์ว่ายังไง
อ่ะพี่ว่านะ มันมีสองเรื่อง
อ่ะสองเรื่องครับเรื่องที่หนึ่งครับอาจารย์
นะ เรื่องที่หนึ่งก็คือว่า คนไทยจำนวนหนึ่ง เอาความสะดวกเป็นที่ตั้ง
ครับ
ไม่คิดในเรื่องอื่น ถ้าเกิดก๊อฟเดินทางไปบนถนนวิภาวดีนะคะ
ครับ
บางช่วงบางที่นะคะไม่มีสะพานลอยข้ามนะคะ
อ่าฮะ
และมันก็มีแท่งปูนกั้นระหว่างช่องทางถนนนะเขายังทำบันไดลิงเลยค่ะ
ใช่ก็เคยเห็นคนปีนอืม
เอาไม้ไปตีเป็นบันไดเพื่อที่จะปีน เพราะว่าถ้าเกิดไปขึ้นนั้นน่ะมันไม่สะดวก
ก็ไกลอาจจะไกลที่เขาหน่อย
อ่าเขาก็เลยทางนี้นี่คือเรื่องคำนึงถึงความสะดวกนะคะ
คนคนเน้นความสะดวกเป็นหลัก
ซึ่งไม่ใช่เฉพาะเรื่องนี้มีหลายเรื่องนะคะ
ครับ
บางทีเนี่ย ต้องมุดแล้วมันไม่ต้องอ้อมยังยอมมุดเลย
ก็ยังยอมมุด
ใช่ทั้งมุดทั้งปีนทั้งข้ามอะไรต่างๆเนี่ย
เอาให้ฉันสะดวกที่สุด
เอาสะดวก
โดยไม่ได้แคร์ว่ากฎเขาว่าอ่ะห้ามนู้นห้ามนี่
แต่อันที่สอง
ครับ
นะคะก็ต้องพูดถึงคนที่เป็นคนทำว่าเวลาเขาทำเขาคิดถึงพฤติกรรมผู้บริโภคไหม
อือหือ
เช่น รู้ไหมว่าเวลาคนถ่ายรูปอยากได้มุมที่ดี ในต่างประเทศบางที่บางแห่งเนี่ยเขาเรียกตรงนั้นเลยว่า photo spot คือแนะนำเลยว่าให้ถ่ายตรงนี้
ยืนตรงเนี้ยเห็นครบใช่
แล้วถ้าจะถ่ายตรงนี้เนี่ยจะเดินเข้าไปยังไงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดพี่เป็นคนจัดการตรงนี้นะคะ
ครับ
พี่จะทำทางเดินค่ะ พี่จะไม่ทำสนามหญ้าเต็มแบบนี้
อ่าฮะ
พี่จะทำทางเดิน
แล้ว
สักสองสามเส้นทาง
นะแล้วก็
ที่เราปูหินเอาไว้แล้วให้เขาเดิน แล้วก็ไปทำลานตรงนั้นแล้วก็เขียนเลย photo spot
ใช่
ถ่ายรูปตรงนี้เป็นจุดที่ดีที่สุด
ถ้าคนที่เป็นพวกนักท่องเที่ยวเวลาไปต่างประเทศจะเห็นอย่างอ่ะไม่ต้องอะไรหอไอเฟลที่ฝรั่งเศสอะที่ทุกคนถ่ายได้สวยเพราะมีทุกมุมเลย
อ่า
ขึ้นบันไดก็ได้สนามหญ้าก็ได้
เขาจะบอกเลยไงเขาจะบอกเลยว่าตรงนี้ถ่ายดี
ใช่ สวย
ถือป้ายไปเขียนป้ายเลย photo spot
ใช่
แล้วทางที่จะไปหา photo spot
ก็ง่ายดายแบบชัดใช่
จะเป็นทางที่เขาเตรียมให้ไป คือจะไม่ปูหญ้าไว้ให้เราต้องไปเดินทับหญ้านะคะเพราะฉะนั้นอันนี้
อืม
พี่ก็ตำหนิคนที่เอาความสะดวกเป็นที่ตั้งไม่เคารพป้าย
ครับ
แต่ขณะเดียวกันก็อยากจะขอวิงวอนคนที่เป็นคนจัดการ
คนจัดการที่นั่น
ให้เรียนรู้ว่ามุมที่จะถ่ายได้ครบเจ็ดพระองค์แล้วสวยที่สุดเนี่ยอยู่ตรงไหน
เนาะจริงอันนี้
เอา หินเอาอะไรก็ตามไปปูพื้นที่ตรงนั้น
เป็นแพลตฟอร์มน่ารักน่ารักง่ายๆใช่
นะคะ แล้วก็ทำทางเดินเข้าไปเพื่อไม่ให้เขาเหยียบย่ำหญ้าและบริเวณที่เขายืนถ่ายเป็นบริเวณที่ไม่ใช่พื้นหญ้าแต่เป็นพื้นอย่างอื่น
เนาะ
แค่นี้แหละค่ะก็จะช่วยได้
ทุกคน ก็จะไม่มีเรื่องแบบนี้จริงๆอย่างที่อาจารย์บอกเป็นถ้าเราจะตำหนิติเตียนใครโดยเฉพาะภาพใน
ฮะ
Facebook ต้องอยากเรียนเขาเรียกทำอย่างที่อาจารย์บอก อย่าคิดว่าคนที่ทำผิดอยู่เนี่ยเป็นคนผิดซะร้อยเปอร์เซ็นต์มันอาจจะมีโอกาสที่อย่างอื่นใช่ดังนั้นก็ฝากไว้นะครับเจ้าหน้าที่ของ
มันมีทางแก้ได้ ฮะ ก็ฝากไว้ว่าเจ้าหน้าที่ที่ดูแลตรงนี้ลองคิดดูว่าจุดไหนที่ถ่ายรูปดี
อุทยาน ราชภัฏนะครับ
เทปูนเถอะค่ะ
ใช่เทปูนเลยจริง
นะคะเทปูนเถอะค่ะแล้วก็ปูพื้นกระเบื้องซะแล้วทางเดินเข้าไปก็เอาเอาหินไปปูเถอะค่ะ
จริง
นะคะ
เนาะก็จะไม่เกิดเรื่องนี้
จ้ะ
นะครับอ่ะข้ามเรื่องนี้ไปเรื่องนี้ก็อินสุดอาจารย์ว่าด้วยเรื่องน้ำตาลทรายลวงโลกครับก็บอกว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาหารการกินเชื่อว่าผู้ที่ทำคลิปนี้คงจะหวังดีเขาก็ทำคลิปทดสอบน้ำตาลก็บอกยี่ห้อไปแหละเพราะมันเห็นเนื้อมิตรผลโกลใส่ถ้วยแล้วนำมาล้างหลายครั้งจากน้ำตาลเนี่ยเดี๋ยวดูคลิปนะครับมันจะเป็นสีขาวดูคลิปก่อนเดี๋ยวว่ากันเชิญครับ
เราเองทำ ใส่เทใส่ไป เทหมดเลย อ่าปิดน้ำเททิ้งเททิ้งดิ อ่า เติมน้ำใหม่เติมน้ำใหม่ ดูที่พวกเราถูกโกหกอ่ะ อ่าเททิ้งดิ อ่าเติมน้ำใหม่ เติมน้ำใหม่ เนี่ยทุกคนถูกโกหกหมดเลยดูที่น้ำตาลทรายขาวเคลือบสี นะเพื่อการตลาดดูสิเนี่ยสีขาวเอาใหม่มาทำอีกทีนึง จะได้ทุกคนเห็นว่ามัน เอาสีมาเคลือบเททิ้งดิ
เหมือนโดนหลอกหลอกลวงผู้บริโภคโดยเอาน้ำตาลแดงที่แท้ก็คือน้ำตาลทรายสีขาวธรรมดาเนี่ยครับแล้วไปเคลือบสีน้ำเออไปเคลือบน้ำตาลซึ่งพอเอ่อคลิปนี้ออกครับ เจ้าตัวแทนเจ้าของบริษัทก็ออกมาชี้แจงทันทีบอกว่าน้ำตาลมิตรผลโกลเนี่ยนะครับที่อยู่ในคลิปเนี่ยเป็นน้ำตาลทรายขาวที่สะอาดไม่มีสิ่งเจือปนแล้วนำมาเคลือบคาราเมลที่ทำมาจากการเคี่ยวน้ำตาลในในความร้อนเมื่อนำไปผสมในเครื่องดื่มอาหารต่างๆคาราเมลที่เคลือบอยู่ก็จะละลายออกมาให้รสชาติหวานหอมกลิ่นคาราเมลจึงไม่ใช่การเคลือบสีและเป็นอันตรายแต่อย่างใด
ก็ เวลาที่เขาพูดว่าเป็นมิตรผลโกเนี่ย
ครับ
นะคะ เขาบอกไหมว่ามันเป็นโกธรรมชาติ เมื่อเขาไม่ได้บอกเป็นโกธรรมชาติเขาไปเคลือบคาราเมลที่ไม่ใช่สีมันไม่ใช่เป็นอันตรายอะไร
เขาบอก อ่าฮะ
การที่เราคิดว่ามันเป็นสีอย่างนี้โดยธรรมชาติโดยไม่มีการเคลือบ
อือฮึ
ถามว่าเราคิดเองหรือว่ามีก๊อปปี้ใดๆบนฉลากบอกเอาไว้
ต้องตอบเลยฮะเราคิดเองครับอาจารย์เราดันไปคิดเองว่ามันคือน้ำตาลทรายแดง
อ่า อ่า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาตั้งโก
ครับ
นะครับก็แปลว่าเขาต้องการให้รุ่นนี้ชื่อว่าเป็นน้ำตาลทรายแบบเป็นโก
อ่าฮะ
ส่วนโกของเขาเนี่ยวิธีการของเขา เขาใช้คาราเมลซึ่งพี่ชอบมากเลยนะ
อ่าฮะ
ไปเคลือบให้มันหอมเพราะทุกวันนี้เวลาพี่ทำขนมพี่ก็ไม่ใช้น้ำตาลทรายขาวพี่ใช้น้ำตาลนี้แหละ
เพราะมันก็มีความหอมขึ้นมา
เพราะมันมีความหอม
แต่ในแง่ผู้บริโภคมันเหมือนแบบมันคือเขามันคือบอกไม่หมดแล้วเหมือนกับนิดนึงหลอกให้เราเข้าใจผิดว่ามันเป็นน้ำตาลทรายแดงไหมอาจารย์ไม่
ไม่มีโฆษณาใดบอกหมด
อาจารย์เคยบอกครบแล้ว
นะคะโฆษณาเนี่ยเป็น half truth นะคะคำว่า half truth ไม่ได้แปลว่าจริงครึ่งโกหกครึ่ง แต่แปลว่าโฆษณาจะพูด ทุกอย่างที่โฆษณาพูดเป็นจริงแต่โฆษณาไม่ได้พูดความจริงทุกเรื่อง
อืมดังนั้นก็เป็นหน้าที่ของผู้บริโภคแล้วแหละว่าต่อไปนี้แต่คนไทยก็ชอบเป็นอาจารย์เขาไม่อ่านฉลาก
มันเป็นการ beware ด้วยกันทั้งสองข้างนะกอบจะบอกให้
ใช่
เราเองก็ต้องระวังว่าที่เขาไม่พูดคืออะไร
อ่าเราต้องไปหาให้เจอ
คนขายก็ต้องระวัง ว่าสิ่งที่เราไม่พูดแล้วเขาเจอเนี่ยมันทำให้เขาปฏิเสธสินค้าเราหรือเปล่า
อืม
อ่ะสมมติเราบอกสบู่เราเนี่ยหอมและมีฟอง นะคะเราพูดแค่นั้น
ครับหอมไม่มีฟองเลยแต่พอใช้จริง
อ่ะ พอเรามาใช้ก็หอมจริงมีฟองจริง
มีฟองจริงแต่
แต่ว่าเวลามันโดนน้ำแล้วมันชอบเป็นเมือกแล้วก็เละแล้วสิ้นเปลือง
อ่า
อันนี้ในโฆษณาไม่บอก
ไม่ได้บอก
ผู้บริโภคต้องระวังเองว่าไปเจอสิ่งนี้ แต่ถ้าหากว่าความหอมและความมีฟอง มันเอาชนะความเป็นเมือกได้ผู้บริโภคเขาจะกลับมาใช้ต่อ
อืม
แต่ถ้าหากคนบอกถึงจะมีฟองถึงจะหอมแต่มันเป็นเมือกเนี่ยเปลืองจะตายฉันไม่ซื้ออีกแล้วตรงนั้นเนี่ยผู้ขายพึงควรระวัง
ใช่เพราะถ้ามันไม่ดี
ว่าสิ่งที่ไม่บอกนั้นเนี่ย มันไปทำให้เขาไม่พอใจเขาก็ไม่กลับมาซื้อ
เหมือนเหมือนครอบครัวนี้ก็อาจจะแบบไม่ทันอ่านฉลากข้างๆก่อนแหละแล้วพอมาทำอย่างเงี้ยอาจารย์คนไทยก็ต้องหมั่นอ่านฉลากให้มาก
ก็ถือคือถึงว่าต้องดูข้อมูลไงใช่ไหมเอาพี่ยกตัวอย่างของจริงอันหนึ่งเลยนะ
ครับ
น้ำยาล้างห้องน้ำวิกซอลเนี่ย
ครับ
ที่แรกเขาเป็นสีฟ้า
อ่ะ
กลิ่นฉุนมาก พี่ซื้อไปให้คนใช้ใช้ เวลาที่เขาราดเอาไว้ก่อนที่เขาจะเอาน้ำไปราดเนี่ยพี่ได้กลิ่นพี่ก็มีความรู้สึกมันฉุนมาก ตอนหลังเขาออกสีชมพูมา ว่ากลิ่นเนี่ยไม่ฉุน
อ่ะ
พี่ก็สงสารคนใช้
ก็ไปซื้อสีชมพูมาให้เขาใช้
ก็เลยไปซื้อสีชมพูมาให้พอซื้อเสร็จมันใช้ครั้งแรก อาจารย์ วันหลังจะซื้อสีชมพูมานะ เอา
<laughs> ทำไมล่ะ
ก็สีฟ้ามันฉุนสีนี้มันอ่อน ใช่อ่อน แต่ว่าเวลาหนูใช้สีฟ้าหนูฉีดทิ้งไว้ ชั่วโมงหนึ่งหนูเอาน้ำไปราดออกหมดเลยหนูไม่ต้องขัด แต่สีชมพูชั่วโมงหนึ่งหนูไปราดไม่ออกหนูต้องขัดต่อ
เห็นไหมก็คือหอมกว่านะคะ
ก็เธอยินดีที่จะได้กลิ่นฉุนแต่ไม่เหนื่อยแรง
อ่า
ส่วนถ้าเกิดเธอจะได้สิ่งที่ไม่ฉุน
เธอจะเหนื่อย
เธอเหนื่อยแต่เธอไม่เอาเพราะผู้บริโภคต่างกัน
อ่า
เมื่อเราเอาเด็กใส่สี่ห้าคนมามาถามหนึ่งว่า ไม่เป็นไรค่ะหนูยินดีออกแรงแต่ดีออกมันไม่เป็นอะไรกับจมูกหนู
อ่า
แต่เด็กบางคนเรื่องอะไรมันเสียแรง
ลาดลาดเนี่ยแหละ
ทนที่นี่หน่อยๆเราลาดแล้วเราไม่ได้อยู่กับมันนี่แล้วก็ไปที่ไหนก็ไหนอีกชั่วโมงถึงกลับมาฉีด
อันนี้เขาถึงบอกว่านี่คือพฤติกรรมผู้บริโภค
ที่มันไม่เหมือนกัน
มันไม่เหมือนกันมันหลากหลายเหลือเกิน
เพราะฉะนั้นพี่ท้าเลยนะ โฆษณาทั้งหลาย
ครับ
กับสินค้า เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ของคนที่ไม่พอใจสินค้าใดสินค้าหนึ่ง จะไม่ใช่ความไม่พอใจในประเด็นที่โฆษณาแต่จะไม่พอใจประเด็นที่ไม่ได้พูด ฮะเป็นไงไปซื้อแชมพูแล้วมันใช้ยัง ซื้อแล้วแล้วเป็นไงล่ะรังแคหมดจริงไหม หมดจริงแต่กลิ่นไม่ไหว
แต่ อ่า
อ่ะแล้วเขาพูดเรื่องกลิ่นกับเธอไหม
ไม่ได้พูดก็พูดว่า
ในโฆษณาเขาไม่ได้บอกเรื่องกลิ่นหอมไม่หอมเขาบอกมันจะขจัดรังแค
เห็นไหม งั้นต้องงี้ต้องปิดเรื่องนี้เรื่องน้ำตาลมิตรผลกันหรอกเขาก็ไม่ได้หลอกลวงคุณนะครับแต่คุณและก๊อฟนี่แหละไม่เคยอ่านข้างๆมันเองไปคิดเองเออเองว่ามันคือน้ำตาลทรายแดงเราก็ตกใจนิดหน่อยแล้วก็เสียใจที่เราโดนหลอกแต่เราต้องโทษตัวเองคุณผู้ชมต่อจากนี้
เขาไม่ได้หลอกเราเขาเรียกว่าเป็นน้ำตาลมิตรผลโก
ใช่เขามาใช้มาตลอดแล้วดังนั้นต่อไปนี้คุณผู้ชมอ่านฉลากกันเยอะๆเราก็จะไม่รู้สึกแย่กับสิ่งที่เขาไม่ได้บอก
และการที่เขาบอกเขาเคลือบคาราเมลกับเคลือบสีเนี่ย ประโยคสองประโยคนี้ต่างกันลิบลับนะคะ
อ่าต่างกันต่างกันเลยครับ
เพราะสีเป็นสิ่งที่เรากลัว
ใช่ครับ
แต่คาราเมลนั้นหลายคนชอบ
ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าน้ำตาลทรายขาวเคลือบคาราเมลเนี่ยหลายคนปลื้ม แต่ถ้าเกิดน้ำตาลทรายเคลือบสีคนหลายคนจะตกใจ
คนไม่เอาเลยใช่นี่คือเหมือน
เพราะฉะนั้นอย่าคิดเองอ่าน
อ่านอ่านเยอะๆอ่ะวัฒนธรรมการอ่านจงเกิดขึ้นโดยเฉพาะเมื่อเราใช้สิ่งของต่างๆ
เอางี้ละกันเรื่องการอ่านฉลากเรื่องการอ่านซองเนี่ย กินยาแก้ปวดสองเม็ด พอเปลี่ยนยี่ห้อเป็นไงกินยังกินแล้ว กี่เม็ดสองเม็ด ทำไมสองเม็ดก็เคยกินยี่ห้อไหนยี่ห้อก็สองเม็ด
สองเม็ดอืม
อาจจะไปอ่านดูยี่ห้อเก่าเธอสิสองร้อยห้าสิบมิลลิกรัม
ก็ต้องกินสองเม็ดเป็นห้าร้อยแต่อันใหม่
อ่า ถ้าไปดูยี่ห้อใหม่สิห้าร้อยมิลลิกรัม
เธอยัดไปพันมิลลิกรัมแล้ว
เธอกินเข้าไปพันมิลลิกรัมเพราะเธอไม่อ่านเธอเอาความเคยชิน
ไม่อ่านอ๋อ จริงครับก็ปิดเรื่องนี้ว่า รณรงค์ให้พวกเราอ่านหนังสือกันเยอะๆโดยเฉพาะฉลากเพราะมันคือทุกอย่างที่เราทานเข้าไป
กินขนมปังหมดอายุกินนมหมดอายุเพราะไม่ยอมอ่าน
ใช่ดังนั้นเอาแหละอันนี้เพื่อตัวเองแล้วก็ทำให้คนไทยอ่านหนังสือกันเยอะขึ้นไปเรื่องนี้ดีกว่าอาจารย์เรื่องนี้ก็โหดร้ายไม่แพ้กันเป็นเรื่องที่คุณพ่อคุณแม่ต้องดูครับอาจารย์เขาบอกอย่างนี้เป็นเรื่องของเด็กๆแต่พ่อแม่ทำจนเป็นเรื่องใหญ่หลังจากเพจยูไลท์เนี่ยโพสต์คลิปวงจรปิดหน้าร้านเกมแห่งหนึ่งในชุมพรอาจารย์ดูนะครับก็เนี่ยกลุ่มคนเหล่านี้คือคุณพ่อคุณแม่ของเด็กคนหนึ่งที่เขาบอกว่าเล่นเกมแพ้ แล้วก็เด็กที่เล่นเกมแพ้เนี่ยไปฟ้องก็กระชากน้องเด็กคนนี้มานะครับนี่ครับแล้วก็มีการ
กระชากเด็กที่ชนะใช่ไหม
ใช่ ต่อยกันอย่างนี้เลยครับอาจารย์จากคลิปเนี่ยจะเห็นนะครับว่ามีผู้หญิงหนึ่งคนและชายอีกสี่คนเดินเข้ามาในร้านเดินเข้ามาในหน้าร้านแล้วก็ก่อนจะเตะต่อยกันหน้าร้านอย่างหนักเลยเรื่องราวมันมีอย่างนี้อาจารย์เล่าให้ฟังเขาบอกว่าเด็กมีเด็กชายอายุประมาณเจ็ดขวบคนหนึ่งมาเล่นเกมแข่งกับคนที่ถูกทำร้ายในคลิปนี่แหละพอแพ้เด็กก็กลับไปฟ้องพ่อแม่ แล้วสิ่งที่พ่อแม่ทำคือทำเรื่องนี้ครับก็คือพาญาติตัวเองมารุมทำร้าย อย่างที่เห็นในคลิป เขาบอกล่าสุดนะครับน้องที่ถูกทำร้ายเนี่ยชื่อวรวรวุฒิเป็นนักศึกษาเทคนิคชุมพรก็แจ้งความแล้วก็เล่าให้ฟังว่าหลังจากเล่นเกมชนะเด็กก็หายไปแล้วก็มีชายอายุ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีมาถามว่ามึงทำอะไรเด็กตนก็ตอบไปว่าไม่ได้ทำอะไรชายคนดังกล่าวก็ไม่ยอมฟังจากนั้นทั้งห้าคนก็ลุมเนี่ยครับนู่นนี่นี่นั้นกันตุ๊บตับกันแน่นอนแล้วก็ยังขู่ว่ามีปืนจะใช้ปืนยิงด้วย
ตำรวจทำอะไรกับเด็กพวกนี้ไหมเนี่ย กับคนผู้ใหญ่พวกนี้ไหม
ตอนนี้ยังไม่ได้บอกบอกบอกแต่ว่าทางร้านเนี่ยบอกว่า
เอาอย่างนี้
ครับ
คลิปเนี้ย ขอให้ตามดูหน่อย
ฮะ
ว่าหลังจากที่เขาไปฟ้องแล้วตำรวจทำอะไรยังไงบ้าง นะครับ
ในแง่ของตำรวจก่อนนะ
ใช่แต่ตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่านี่คือกรณีตัวอย่างของพ่อแม่รังแกฉัน
ครับ
คือแทนที่จะสอนลูกให้เป็นนักกีฬา
ให้รู้จักแพ้ชนะ
ลูกน้ำใจนักกีฬานะลูกการแข่งขันมีแพ้มีชนะ
ครับ
เมื่อเราแพ้เขาเราก็ต้องยอมรับความพ่ายแพ้แล้วก็ฝึกฝนต่อไปแล้วถ้าเราคิดว่าเราฝึกฝนดีขึ้นก็ลองไปแข่งเขาอีกทีนะลูกนะเราจะชนะได้แต่ถ้ายังไม่ชนะเราต้องพยายามต่อไป
อ่า
แต่ในที่สุดถ้าหลายๆครั้งไม่ชนะเราก็ต้องรู้แล้วว่าเขาเก่งกว่าเราแน่ๆ
หรือเราอาจจะไม่ใช่คนที่เก่งด้านนี้ไปหาพัฒนาด้านอื่น
นะคะ ถูกต้อง ต้องสอนลูกนะคะพี่เพิ่งดูปาบุญจิ้นไป
ครับ
นะคะ ก็มีคนคนหนึ่งซึ่งเป็นน้องของเจ้าจอมแล้วก็พ่อเป็นราชครู ก็ทำตัวไม่ดิบไม่ดีสารพัดแต่ทั้งพี่สาวที่เป็นเจ้าจอมและพ่อที่เป็นราชครูก็ส่งเสริมทุกอย่างปกป้องทุกอย่าง จนวันหนึ่ง ก็ทำไม่ดีไม่ร้ายก็เลยเข้าคุกไป
ครับ
ข้างๆคุกเนี่ย มีหลวงจีนอยู่ด้วย หลวงจีนก็พูดถึงว่า ตัวเองเนี่ยทำผิดอะไรยังไงแล้วก็การได้มาตรงนี้เนี่ยก็ทำให้รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำนั้นไม่ถูกไม่ควรนะครับ
อ่ะเล่าให้ฟัง
เด็กคนนั้นเนี่ย ก็จะผู้ชายคนนั้นก็เริ่มรู้สึก พอปาวุ้นจิ้นจะประหารพ่อก็มาขวางอีก ลูกบอกว่าหยุดเถอะพ่อ
อืม
หยุดรังแกผม
อุ้ย
เพราะไม่ว่าผมทำอะไรเมื่อตอนเด็ก พ่อก็จะปกป้องทุกอย่าง ผมทำอะไรพ่อไม่เคยบอกว่าผมผิดเลย แต่วันนี้ ผมรู้แล้วว่าผมทำผิด
ผมรู้แล้วว่าผมผิดโอ้
แล้วเขาก็ยื่นคอเขาเข้า เครื่องประหารของปาวุ้นจิ้นด้วยตัวเขาเอง เขาต้องการให้พ่อเขารู้ว่า ปาวุ้นจิ้นไม่ได้ให้ร้ายอะไรเขาแต่เขาทำชั่วมากจนกระทั่งเขาสมควรจะถูกประหารแต่เขาบอกหยุดเถอะพ่อหยุดรังแก นี่คือพ่อแม่ที่รังแกลูก ไม่สอนลูกให้รู้จักน้ำใจนักกีฬา แต่จะให้ลูกเป็นผู้ชนะตลอดกาลระวังเถอะ
เนาะ
เมื่อลูกโตขึ้นมาลูกจะต้องทำอะไรหลายอย่างที่เป็นการแข่งขัน และคิดว่าลูกเราจะชนะทุกเรื่องเหรอนะ
เนาะสังคมมันมี
ลูกเราสอบเข้าโรงเรียนสอบเข้ามหาวิทยาลัยคิดว่าจะชนะตลอดเหรอ หรือเมื่อเข้าไปแล้วไปเรียนหนังสือถ้าลูกไม่ได้ที่หนึ่งเนี่ยตกลงจะไปต่อยคนที่ได้ที่หนึ่งไหม
จริงๆต้องสอนเนาะ
มันไม่ใช่ เราต้องให้ให้ลูกเข้าใจ พี่ถึงชอบเพลงแจ้มากไง
เพลงอะไรครับอาจารย์ครับ
ห้องนั้นสีขาวโลกเราไม่ใช่
สีขาว เราไม่ใช่
โหดร้ายน่ารักมีอยู่คู่กัน
โหดร้าย น่ารักมีอยู่คู่กันเออดีลองทัน
เวลาลูกอยู่กับพ่อแม่เหมือนอยู่ในห้องสีขาวที่สวยงามพ่อแม่ตามใจทุกอย่าง
ใช่
ลูกก็มองโลกนี้งามเหลือเกินแต่พอลูกออกไปนอกบ้าน มันจะมีทั้งความโหดร้ายความเมตตาความรักความชัง
มันมีไปหมดทุกอย่าง
เตรียมลูกให้พร้อมกับสิ่งเหล่านั้น ไม่ใช่ไปให้ลูกเนี่ยหลงละเมอเพ้อพกว่าชีวิตตัวเองต้องประสบความสำเร็จต้องเป็นผู้ชนะต้องอยู่เหนือคนอื่นตลอดเวลา ถึงเวลานั้นระวังนะ เมื่อลูกไม่มีวัคซีนแห่งความผิดหวัง
ครับ
ลูกผิดหวังขึ้นมาลูกฆ่าตัวตายและพ่อแม่จะเสียใจว่าไม่สอนลูกให้สามารถยอมรับความผิดหวังได้
อืมกับนี่แหละ แต่ว่าล่าสุดคุณพ่อคุณแม่แก๊งนี้เขามาพบตำรวจนะครับแล้วก็เอ่อตำรวจก็แจ้งข้อหาครับเขาก็ บอกกับตำรวจว่าบันดาลโทสะ ห้าคน
จะบันดาลโทสะกับเรื่องที่ลูกตัวเองเล่นเกมแพ้เออถ้าเกิดเขาตีหัวลูกตัวเองแล้วบันดาลโทสะยังพอฟังขึ้นนะ
เนาะ คือเหมือนเหมือนแบบพอพ่อแม่เขาแค่มาด่าแหละด่ากันไปด่ากันมาก็เลยบันดาลโทสะแต่ก็ว่าไม่ไม่ถูกเนาะไปกันตั้งห้าคนแล้วก็รุมเขาด้วย
ใช่ แล้วถามว่าลูกตัวเองไปเล่นเกมกับเขาเนี่ยมันแพ้ไม่ได้หรือไร
อีลูกเนี่ยไม่ธรรมดานะอาจารย์เขาบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกในการร้านเกม เด็กคนนี้เคยทำมาแล้วสองครั้งในสาขาอื่นๆจนต้องแบนนี่ย้ายมาสาขาสามจริงๆพ่อแม่เนี่ย
นี่แหละพ่อแม่รังแกฉันละ
ใช้ ใช่น่าจะสอนลูกตัวเองแล้วแหละว่าต้องทำอะไร
เออให้เรียนรู้จากการแพ้การชนะสิ
เนาะ อย่างที่อย่างที่อาจารย์บอกเลยครับว่าภูมิคุ้มกันเรื่องแพ้ชนะสำคัญมากในสังคมออกมาข้างนอกไม่มีพ่อแม่ตลอดเวลานะแล้วถ้าคุณเลี้ยงลูกแบบนี้นะอย่างที่อาจารย์บอกเหมือนกันถ้าเขาแพ้ไม่เป็นท้ายที่สุดเขาจะตัดสินใจอะไรผิดๆ
เขาฆ่าตัวตายวันใดคุณจะเสียใจว่าคุณไม่ได้สอนเขา
เนาะอ่ะฝากไว้สำหรับคุณพ่อคุณแม่แล้วกันเดี๋ยวก็จะเบรกสักครู่หนึ่งยังมีอีก สองสาม เรื่องที่เราจะคุยกันแล้วก็ใครอยากจะส่งข้อความมาคุยกับอาจารย์ก็ สี่หกสี่ สองสองศูนย์ศูนย์ เดี๋ยวเปิดเบรกหน้าเราถามกันหน่อยสักครู่เดียวครับ